สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะมาอัปเดตความแรงของเสน่ห์จันทร์ที่บ้านกิกกี้นะคะโดยเฉพาะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะขายดีมากๆแล้วก็มาแรงมากๆนั่นก็คือเสน่ห์จันทร์เงินแล้วก็เสน่ห์จันทร์นาคค่ะขอบอกเลยนะคะว่าเสน่ห์จันทร์เงินเนี่ยที่แรกกิกกี้ตั้งใจว่าจะปิดรับออเดอร์แล้วนะคะวันนี้เพื่อนของเราอยากได้มากๆค่ะกิกกี้ต้องไป เอ่อเอาออกมาจากกระถางซึ่งกระถางนี้นะคะตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นต้นตั้งแม่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ได้เสน่ห์จันทร์เงินนะคะที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะซึ่งไซส์นี้นะคะตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ละค่ะเหลืออยู่แค่นี้ที่เราจะแบ่งปันให้กับเพื่อนของเราที่สนใจอยากจะได้เงินแล้วก็เสน่ห์จันทน์นาคนะคะวันนี้นะคะกิกกี้ก็ ตั้งใจแพ็คให้เพื่อนๆนะคะที่รอรับเสน่ห์จันทน์นาคนะคะเสน่ห์จันทน์นาคไซส์นี้ตอนนี้ก็ขายในราคาสามร้อยสี่สิบเก้ารวมส่งและจำหน่ายเสน่ห์จันทน์เงินตอนนี้ที่เป็นต้นที่เหลือนะคะนี่คือต้นที่เหลือค่ะเสน่ห์จันทน์เงินไซส์นี้กิกกี้ก็ขายในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะมีแค่สองกระถางนี้แหละค่ะวันนี้ก็จะแพ็คส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะซึ่งราคาหกร้อยห้าสิบบาทเนี่ยรวมค่าส่งแล้วนะคะรวมเบ็ดเสร็จใน กระถางนี้ละค่ะหกร้อยห้าสิบบาทสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้ก็ต้องรอก่อนนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์เงินเพราะว่าตอนนี้หมดแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะนอกจากจะต้องแพ็คต้นไม้ส่งให้กับเพื่อนๆกิกกี้ก็ต้องดูแลน้องนกกลุ่มนี้นะคะซึ่งเป็นนกหงส์หยกแล้วก็นกฝึกบินอิสระซึ่งเป็นนกซันคอนัวนะคะนกกลุ่มนี้ก็ต้องดูแลควบคู่กันไปในแต่ละวันค่ะเห็นไหมคะทุกคนความน่ารักของน้องนกของเรานะคะเวลาเราได้ดูแลได้เลี้ยงเราก็จะเกิดความรักและน้องนกของเราก็จะเกิดความรักต่อเราด้วยค่ะช่วยเราดูแลต้นไม้แล้วก็แพ็คต้นไม้ช่วยกิกกี้ด้วยนะคะนี่ก็อีกกิจกรรมนะคะที่วันนี้นะคะกิกกี้ต้องส่งมอบต้นไม้ให้กับเพื่อนของเราที่สั่งจองวันนี้กิกกี้ก็จะเริ่มแพ็คให้แล้วก็ส่งให้นะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้การตอบรับการสั่งซื้อเสน่ห์จันทร์เงินแล้วก็เสน่ห์จันทน์นาคขอบอกอีกครั้งเลยค่ะว่ามาแรงมากๆค่ะเสน่ห์จันทร์เงินแล้วก็เสน่ห์จันทน์นาคที่บ้านกิกกี้นะคะใครสนใจนะคะก็ รอคิวก่อนนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์เงินแต่ว่าตอนนี้เสน่ห์จันทน์นาคที่เป็นลักษณะใบแบบไม่กลายแล้วก็แบบกลายก็ยังเหลืออยู่นะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องลาทุกคนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ